สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาดูกัน ทนายอานนท์ชวนจับตา ประเทศนี้จะเดินไปทางไหน หลังจำเลยมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก เตรียมยื่นฎีกา วางบรรทัดฐานสืบเนื่องจากกรณีนายพลวัฒน์ วโรดมพุฒิกุล อดีตพนักงานช่างเทคนิค ประจำโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดระยอง ถูกศาลอุทธรณ์พิพากษาเห็นพ้องกับศาลชั้นต้น ในความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และพรบคอมพิวเตอร์ จากการโปรยใบปลิว ที่มีข้อความว่าตื่นและลุกขึ้นสู้ได้แล้ว ผู้รักประชาธิปไตยทุกคน เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เพื่อต่อต้านการรัฐประหารในจังหวัดระยอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอานนท์ นำภา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน แสดงความคิดเห็นต่อกรณีดังกล่าว ผ่านทางเฟซบุ๊ก อานนท์ นำภา โดยระบุว่าคดี หนึ่งร้อยสิบหก พลวัฒน์โปรยใบปลิวต้านรัฐประหาร ศาลอุทธรณ์สองลงโทษจำคุกจำเลย สี่ เดือน รอการลงโทษไว้ สอง ปี โดยศาลเห็นว่าข้อความว่าตื่นและลุกขึ้นสู้ได้แล้วผู้รักประชาธิปไตยทุกคน เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ และมีรูปสัญลักษณ์ชูสามนิ้วที่มีข้อความว่าเสมอภาค เสรีภาพ ภราดรภาพ ต่อต้านรัฐประหาร มีลักษณะเป็นการชักชวนประชาชนที่พบเห็น และมีความคิดเห็นในทางการเมืองเช่นเดียวกับจำเลย ลุกขึ้นต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่เข้ามาบริหารประเทศ จากการยึดอำนาจ และควบคุมการปกครองของประเทศ การกระทำของจำเลย อาจก่อให้เกิดความปั่นป่วน ความวุ่นวาย ความรุนแรงหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน ถึงขนาดที่จะก่อให้เกิดความไม่สงบในราชอาณาจักรได้ และประชาชนทั่วไปจะได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำดังกล่าว ไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต จำเลยเตรียมฎีกาเพื่อให้ศาลฎีกาวางบรรทัดฐานว่าเมื่อมีการรัฐประหาร ประชาชนมีสิทธิต้านรัฐประหารหรือไม่ ประเทศนี้จะเดินไปทางไหน มาดูกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ